สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูอ้อมค่ะ
ครูโรสค่ะ
กลับมาพบกับครูอ้อมและครูโรสอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มาพบกับคุณครูนะคะ ในหน่วย
โลกสวยด้วยสีสันค่ะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมกลางแจ้งเลยนะคะ แดดร้อนมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูอ้อมและครูโรสนะคะ จะพามาเรียนรู้นะคะว่าเป็นกิจกรรมอะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะมาเริ่มทำกิจกรรมกัน เดี๋ยวครูโรสและครูอ้อมจะพาเด็กๆมารู้จักสีกันนะคะ สีแรกเลย สีแดงค่ะ
นี่สีแดงค่ะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะครูโรส
Red สีแดง สีต่อไปนะคะ สีส้มค่ะ ภาษาอังกฤษคือ orange สีส้มนะคะ ต่อไปสีเหลือง ภาษาอังกฤษคือ yellow สีเหลืองค่ะ ต่อมานะคะ สีเขียวค่ะ green สีเขียว สีต่อไปนะคะ สีน้ำเงินค่ะ ภาษาอังกฤษคือ blue สีน้ำเงิน สีต่อไปนะคะเด็กๆ sky blue สีฟ้าค่ะ สีสุดท้ายเลย purple สีม่วง
ให้เด็กๆนะคะ กระโดดตามสีที่คุณครูบอกนะคะ สีแดงค่ะ เก่งมากๆเลย สีส้มค่ะ Very good ต่อไป สีเขียวค่ะ เยี่ยมเลย ต่อมา สีเหลืองค่ะ ต่อไปนะคะ สีน้ำเงิน สีฟ้า สีม่วง Very good เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ คุณครูจะให้เด็กๆกระโดดตามสีอีกครั้งหนึ่งค่ะ สีเขียว ว้าว สีแดง สีเหลือง สีม่วง สีฟ้า สีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว สีม่วง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กับกิจกรรมที่คุณครูอ้อมและคุณครูโรสนะคะ ได้พาเด็กๆทำสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะครูอ้อม
ถ้าเด็กๆสนุกนะคะ อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ มากระโดดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ